ต่อไปเราจะใส่กระดูกนะครับ โดยคลิก Layer Eye Group ให้เป็นสีน้ำเงินนะครับ จากนั้นไปคลิกเครื่องมือ Add Bone ครับให้เป็นสีเหลืองนะครับนำตัวชี้เมาส์มาวางอยู่บนหัวของตัวสัตว์ประหลาดนะครับ คลิกซ้ายค้างไว้ สร้างกระดูก Root Bone นะครับ กระดูกชิ้นนี้จะเป็นกระดูกที่ใช้ในการควบคุมกระดูก Parent และกระดูก Children นะครับ ต่อมานะครับเราก็จะสร้างกระดูก Parent และกระดูก Children เพื่อให้ควบคุมดวงตาด้านซ้ายนะครับ เราก็จะต้องนำตัวชี้เมาส์มาวาง ที่มุมซ้ายของดวงตาข้างซ้าย คลิกซ้ายค้างไว้แล้วลากขึ้นไปนะครับ ปล่อย คลิกซ้ายค้างไว้ลากกระดูก Children โอเค ตาขวา นำตัวชี้เมาส์มาวางทางด้านมุมขวา คลิกซ้ายค้างไว้ลากกระดูก Parent ปล่อย คลิกซ้ายค้างไว้ลากกระดูก Children นะครับ ต่อไปนะครับ เนื่องจากกระดูก Parent นะครับในดวงตาด้านขวาเนี่ยจะต้องวิ่งมาอยู่วิ่งเข้ามานะครับ มาอยู่ภายใต้การควบคุมของ Parent ด้านซ้าย และก็วิ่งขึ้นไปอยู่ภายใต้การควบคุมของกระดูก Root Bone นะครับนะครับเราก็ต้องเปลี่ยนการควบคุมใหม่นะครับ โดยให้กระดูก Parent ของดวงตาด้านขวาเนี่ยวิ่งตรงเข้าไปหากระดูก Root Bone เลยนะครับ โดยไม่ต้องผ่านทางกระดูก Parent ของดวงตาด้านซ้ายนะครับ โดยการคลิกเครื่องมือ Select Bone ให้เป็นสีเหลือง นำตัวชี้เมาส์นะครับ มาวางที่กระดูก Parent ของดวงตาด้านขวา และคลิกซ้ายหนึ่งครั้งให้เป็นสีแดงนะครับ จากนั้นก็ไปคลิกเครื่องมือ Reparent Bone นะครับ ให้เป็นสีเหลืองนะครับ เห็นไหมฮะ เส้นสีแดงนี่คือเส้นของการที่จะแสดงถึงการถูกควบคุมนะครับนะครับนะฮะตามที่ผมอธิบายไปเมื่อกี้นะครับคือ มันก็จะวิ่งไปนะครับ ผ่านทาง Parent ของด้านซ้ายแล้วก็วิ่งไปสู่ Root Bone นะครับ เราก็จะเปลี่ยนใหม่นะครับ โดยนำตัวชี้เมาส์มาวางที่หัวลูกศรนี้นะครับ แล้วคลิกซ้ายหนึ่งครั้งนะครับ ตอนนี้ Parent ของดวงตาด้านขวา จะวิ่งไปอยู่ภายใต้การควบคุมของ Root Bone โดยตรงเลยนะครับ ไม่ต้องผ่าน Parent ของดวงตาด้านซ้ายอีกแล้วนะครับนะฮะเส้นแดงวิ่งไปแล้ว ต่อไปเราจะกำหนดการเคลื่อนไหวของดวงตาในไทม์ไลน์นะครับ คลิกเฟรมที่ สิบสอง ในไทม์ไลน์ คลิกเครื่องมือ Manipulate Bone นะครับ ให้เป็นสีเหลือง นะครับ เราจะขยับดวงตาโดยการคลิกกระดูก children นะครับ ของดวงตาด้านซ้ายก่อน อ่า เลื่อนมาทางซ้าย อ่า children ขวา เลื่อนไปทางขวา โอเค เฟรมที่ ยี่สิบสี่ children ซ้าย ขยับออกมาหน่อย children ขวา ขยับออกมา สามสิบหก นะครับ parent ซ้าย ต่ำลงมา parent ขวา ต่ำลงมานะครับ สี่สิบแปด children ซ้าย children ขวา หกสิบ นะครับ children ซ้าย children ขวา เจ็ดสิบสอง parent ซ้าย parent ขวา โอเค คลิกปุ่ม Rewind นะครับ กดปุ่ม Play ดู อ่า Stop ไปนะครับ Rewind กลับไป ซ่อน Layer Eye นะครับ โดยกดคลิกปุ่มนี้นะครับ ใน Layer ต่อไปนะครับ เราจะสร้างปากนะครับ ให้กับสัตว์ประหลาดนะครับ ไปที่ New Layer คลิก Vector เปลี่ยนชื่อเป็น Mouth คลิกโอเคครับ เราก็จะใช้วิธีสร้างแบบเดียวกับสร้างดวงตานะครับ สร้างปากก่อน คลิกสีแดง แดงแก่เนี่ยนะครับ ออกน้ำตาลน้ำตาลหน่อย คลิกเครื่องมือ Over ครับ ลาก ปล่อย ครับ ได้ปากสัตว์ประหลาดแล้วนะครับ ต่อไปเรียก Bone ขึ้นมาใช้งานครับ New Layer Bone เปลี่ยนชื่อเป็น Mouth Group อ่า คลิกโอเคครับ ลากเมาส์ไปอยู่ภายใต้การควบคุมของ Mouth Group ครับ โอเค สร้างกระดูกควบคุมปากนะครับ คลิก Mouth Group ให้เป็นสีน้ำเงิน คลิกเครื่องมือ Add Bone นะครับ สร้าง Root Bone นะครับ แล้วก็จะสร้างกระดูก Parent และ Children ทางด้านมุมซ้ายของปากนะครับ Parent Children นะครับ มี children สองตัวเลยเห็นไหมครับเนี่ย ทางด้าน มุมขวา Parent Children อ่า ต่อไปนะครับ เปลี่ยนแปลงการควบคุม Reparent นะครับ โดย คลิก Select Bone คลิก Parent ด้านขวาให้เป็นสีแดง คลิกเครื่องมือ Reparent Bone คลิกโอเค ได้แล้วนะครับ มีทั้งหมด หก ชิ้นนะครับ ด้าน ซ้าย สาม ชิ้น ด้านขวา สาม ชิ้น อ่ากำหนดการเคลื่อนไหวให้กับปาก นะครับ เฟรมที่ สิบสอง นะครับ คลิก Manipulate Bone ให้เป็นสีเหลือง อ่า คลิกกระดูก ชิ้นเล็กสุดนะครับ ทางด้านซ้าย ขวา ยี่สิบสี่ ลากขึ้นไป สามสิบหก สี่สิบแปด หกสิบ เจ็ดสิบสอง อ่า รีวินกลับไป เพลย์ดู อ่า stop นะครับ ซ่อนเมาส์ครับ คราวนี้เราจะ ให้ layer ทั้งหมดนะครับ เข้าไปอยู่ภายใต้การควบคุมของ Group Layer นะครับ ไปที่ New Layer คลิกเลือก Group นะครับ เปลี่ยนชื่อเป็น Monster สัตว์ประหลาด คลิกโอเคครับ จากนั้นนะครับ เราจะลาก layer ทั้งหมด เข้าไปใน Monster นะครับ โดย ลากตัว Neck ก่อนนะครับ Head Eye Group Mouth Group ซ่อนทั้งหมด คลิกปุ่ม Play ดูนะครับ Stop ไปครับ ไม่ยากนะครับ